พี่ออฟครับ ทัชดลสุทธิสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้พี่เรียนอยู่สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม สาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ชั้นปีที่ 4 นะครับ ที่พี่เลือกมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าพี่สนใจในด้านหุ่นยนต์ และพี่ก็ได้มีโอกาสมา Open House มันทำให้พี่ได้เห็นนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์มากมาย มันเลยจุดประกายให้พี่ว่าที่นี่แหละที่พี่ต้องมาเรียน ในงาน Open House ก็มีการนำโปรเจกต์เข้ามาโชว์ว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาทำโปรเจกต์อะไรกันบ้าง แล้วก็ในคณะนี้เนี่ยมีการเรียนการสอนอย่างไรทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะเลือกเข้ามาเรียนในคณะอะไรสาขาอะไร ความรู้สึกแรกที่พี่ก้าวเข้ามาที่นี่นะครับ พี่ก็รู้สึกว่าที่แห่งนี้เนี่ยเปิดกว้างทางความคิด แล้วก็มีอิสระมากมาย แล้วก็พี่ได้เจอกับเพื่อนจากหลายภาคหลายจังหวัด ทำให้พี่รู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะครับ พอมาเจอกับอาจารย์ อาจารย์ที่นี่ก็ตั้งใจสอนแล้วก็น่ารักทุกคนไม่มีดุเลย ถ้าน้องได้เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยปีแรกเนี่ยน้องก็จะได้พบกับวิชา Robot Exploration ที่จะเป็นวิชาที่ทำให้น้องได้รู้จักกับหุ่นยนต์ ว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่รูปแบบ แล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ของหุ่นยนต์มันเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่น้องจะได้เตรียมความรู้ในการสร้างหุ่นยนต์ตัวแรกของน้อง ปีที่2นะครับน้องก็จะได้พบกับวิชา Inventor Studio ซึ่งเป็นวิชาที่สอนให้น้องสร้างหุ่นยนต์ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ ในปีที่3นะครับพี่ตื่นเต้นมากๆที่พี่จะได้สร้างหุ่นยนต์ที่เป็นแขนกลตัวแรกของพี่ ซึ่งพี่ได้สร้างในวิชา Robot Studio นะครับ ซึ่งวิชานี้เนี่ยจะเป็นวิชาที่สอนให้เรา เริ่มสร้างตั้งแต่พื้นฐานของหุ่นยนต์ จนเป็นแขนกลจริงๆ ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ และมาถึงปีสุดท้ายนะครับ ปีที่ 4 ก็จะเป็นปีของการฝึกงาน แล้วก็เรียนวิชาเลือกต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวพี่พี่ได้รับโอกาสในการฝึกงานที่สถาบัน Femto ST ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งทำการวิจัยเกี่ยวกับ micro robot เป็นระยะเวลา 4 เดือน แล้วก็กลับมาเรียนในวิชาเลือกต่างๆ ที่พี่สนใจอย่างเช่น Mobile Robot นะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ สำหรับหัวข้อโปรเจกต์จบของพี่นะครับ พี่ก็ได้ทำร่วมกับสถาบัน Femto ST ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นการวิจัยเกี่ยวกับการทำหุ่นยนต์ตัวจิ๋วประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถต่อยอดในการใช้ในอุปกรณ์การแพทย์ หรือว่ากล้องจุลทรรศน์ต่างๆ ได้ครับ สำหรับน้องๆที่ห่วงเรื่องสถานที่ฝึกงานก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับ สถาบันและอาจารย์เนี่ยมี connection มากมาย ซึ่งก็มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือไต้หวันนะครับ มาเรียนที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ยากครับ เพราะว่าเรามีเพื่อนๆเนี่ยร่วมกันช่วยทำโปรเจกต์หรือว่าทำหุ่นยนต์ออกมาเป็นตัวหนึ่งซึ่งในหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้หลายหัวในการคิดนะครับ อย่างเช่นในหุ่นยนต์ตัวหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางด้านทางกลทางไฟฟ้าแล้วก็ทางคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำงานกันเป็นทีมเนี่ยการสร้างสรรค์หุ่นยนต์ตัวหนึ่งออกมา ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ อนาคตของหุ่นยนต์ในมุมมองของพี่นะครับ พี่ก็มองว่าหุ่นยนต์เนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวก ช่วยเหลืองานต่างๆ ให้เราในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดน้องได้มาเรียนที่นี่เนี่ยน้องก็จะได้พบกับหุ่นยนต์ ได้ลองสร้างหุ่นยนต์ต่างๆ มากมาย ในการช่วยเหลือคนหรือว่าช่วยอำนวยความสะดวก และสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ ว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นแนวทางของเรา พี่ก็อยากจะแนะนำค่าย FIBO Academy เป็นค่ายที่จะทำให้น้องได้โชว์ศักยภาพของตัวน้อง และน้องก็มีโอกาสได้รับการคัดเลือกเข้ามาเรียนที่นี่ครับ แล้วก็สำหรับน้องที่สนใจในด้านหุ่นยนต์หรือว่าระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับ พี่ก็ขอแนะนำสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มาเรียนด้วยกันนะครับ